หลวงพ่อฤาษีลิงดำสอนไว้ว่า ถ้ามีคนป่วยใกล้ตายให้ทำดังนี้ ถ้าป่วยใหม่ๆ อาตมาแนะนำให้ทำดังนี้ คือ 1. ให้นำพระพุทธรูป ผ้าไตรจีวร พร้อมอาหารและของใช้ที่จำเป็น นำไปให้ผู้ป่วยเห็น และให้ตั้งจิตอธิษฐานว่า ของทั้งหมดนี้ขอถวายเป็นสังฆทานแก่พระสงฆ์ในพระพุทธศาสนา เพื่ออุทิศส่วนกุศลผลบุญทั้งหมดนี้ ให้เจ้ากรรมนายเวรของผู้ป่วยได้โมทนาและอโหสิกรรมให้ผู้ป่วยด้วย แล้วญาติก็นำของทั้งหมดไปถวายพระเป็นสังฆทาน จิตใจของผู้ป่วยจะได้สบายเพราะได้เห็นพระพุทธรูปและได้ทำบุญ 2. ถ้าจะให้ดีขึ้นไปอีก ก็ควรนำเงินจะมากหรือน้อยตามแต่ศรัทธา ให้ผู้ป่วยถือเงินไว้ และให้ตั้งจิตอธิษฐานว่า เงินจำนวนนี้ขอถวายชำระหนี้สงฆ์ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ถ้าเคยไปหยิบหรือนำของสงฆ์มาโดยเจตนาหรือไม่ได้เจตนาก็ตาม 3. ในระหว่างที่นอนป่วยอยู่ ควรนำพระพุทธรูปมาตั้งไว้ให้ผู้ป่วยได้มองเห็น อย่าไปตั้งไว้ในที่ผู้ป่วยเห็นไม่ถนัด ผู้ป่วยลืมตาขึ้นมาเมื่อใดก็จะเห็นพระทันที จิตของผู้ป่วยจะได้จับอยู่ที่พระ ใจจะสบายช่วยให้คลายจากทุกขเวทนาได้บ้าง และถ้าตายเมื่อใดก็จะไม่ลงนรก 4. ถ้าป่วยมากมีทุกขเวทนามาก ควรแนะนำสั้นๆ ให้นึกถึงพระพุทธเจ้า หรืออย่างใดอย่างหนึ่งดีกว่า ถ้าไปแนะนำยาวๆ จะเกิดอาการกลุ้ม 5. ถ้าต้องการให้ผู้ป่วยตายแล้วไปพระนิพพาน ให้นึกภาวนาว่านิพพานังสุขขัง ถ้าคิดว่าป้องกันไม่ให้ลงนรก ก็ให้ภาวนาว่าพุทโธ ให้บอกสั้นๆ อย่าบอกยาว 6. ถ้าผู้ป่วยภาวนาไม่ไหว ก็ให้นึกถึงพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งก็ได้ ให้นึกถึงพระไว้ หรือจะนึกถึงพระสงฆ์ก็ได้ อย่าไปแนะนำยาวๆ เพราะเวลานั้นทุกขเวทนามาก จะทำให้กลุ้ม ดีไม่ดีจิตใจเขาดีอยู่แล้ว ถ้าแนะนำไม่ดี พูดมากไปเขาจะกลุ้ม จะทำให้ลงนรกไป ให้ดูตาคนป่วย ถ้าตาลอยๆ ตาปรือๆ อย่าไปพูดมาก
จากที่หลวงพ่อบอก แก่นสำคัญคือการประคองจิตให้ระลึกถึงความดีและพระรัตนตรัยไว้เสมอ ตามที่หลวงพ่อท่านแนะนำ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นแสงสว่างนำทางให้ท่านได้เตรียมพร้อม และช่วยคนที่ท่านรักได้อย่างถูกต้องนะคะ หากท่านใดมีประสบการณ์หรือคำแนะนำดีๆเพิ่มเติม สามารถมาแบ่งปันกันได้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยนะคะ ถ้าท่านคิดว่าคลิปนี้ช่วยท่านได้ กดถูกใจและส่งต่อไป เพื่อให้คำแนะนำดีๆนี้เป็นธรรมทานแก่ผู้อื่นด้วยนะคะ